ไม่นะ ไททันคาเมล่าช่วยฉันด้วย นี่ ปัดโธ่ แฮ่แฮ่มูฮ่าฮ่าฮ่า ดีนะที่ฉันหลบได้อะ นี่ไง นี่มึงมาอีกเหรอ นี่ นี่ มึงมาอีก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ ตีกู ตาย ตายซะ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรดีได้จัดการได้ โห มึงมากันเยอะเกิน นี่เออ เป็นไงล่ะ อันดับหนึ่ง แกอันดับหนึ่งเหรอ ฉันนี่แหละอันดับหนึ่ง โอ้ย โอ้ย อ่ะ อ่ะ ว้า อะ ใครวะ
พวกเรามาแล้ว เป็นไงไหม
ไม่เป็นไรหรอก อ้าย ก็อันนี้
ดีนะที่ไอ้นั่น โอ๊ย อะไรวะ
ฉันคือตัวละครใหม่ เออ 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 เออ
โอ้ย เจ็บแล้ว โอ้ย อ้อ
ฮะ
นี่ฉันไม่ยอมแพ้แน่ เจอนี่หน่อยเป็นไงนะ
ฮะ ง้อ อย่ากระปอกกว่าเข้ากล้วยเลย แอะ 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 เจอนี่
โอ้ย จัดการไว้เถอะ เออ นี่เลยนะ
เอาไปซะ เฮ้ย แกอันนี้ใช่ไหมที่แกเอาไว้สู้กับเพื่อนๆ ละฉันน่ะ ฟักยู แกไม่รู้เหรอว่าใครมา มาเว้ย โอ้ย แกนี่มันบ้าจริงๆ เลยนะ ไอ้แม่ง นี่นะ
นี่แน่ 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 เฮ้ย ฮ่าฮ่า นี่ อ้าว เฮ้ย มีโล่นี่ โอ้ เออ เออ โอ้ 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 เออ เออ
ไม่นะ โอ้ เสียเชื่ออะไรขึ้นเนี่ย มันร้อนเกินไป มันจะระเบิดแล้ว อุ้ย ระเบิดจนได้ ฮ่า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  งั้นเดี๋ยวผมไปตรวจนะ อย่าตายล่ะ ใครครับเนี่ย เฮ้ย แกไปตายซะเหรอ
ฮ่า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  คนทรยศไม่สามารถต่อต้านความยุติธรรมได้ หาย แกก็ลองมาสิวะ กระจอกสิ้นดี เออ นี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดีนี่ ขอบใจที่ให้ยืมพลังนะ
เฮ้ย ไม่ได้ยืมให้
กระจอกสิ้นดีนี่หว่า พวกเรา
จัดการมันเลย ได้เลยครับหัวหน้า ไม่
ได้เลยครับหัวหน้า นี่ไง โอ้ย เลิกกันทีนะ เออ หยุดเล่นเกมได้แล้วนะ ไร้สาระ นี่เขาไม่รู้เลยว่าของเต็งเป็นไงฮะ เต็งเป็นยังไงไฟ นี่นะ นี่ตายซะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตาย ตายซะ ชัดเจนแบบนี้ที่สุด โชะ เชะ ชะ โอ้ย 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 แกละแก โอ้ย เฮ้ย ไอ้กูก็อะ กูมาแล้วเว้ย มึงคิด โอ้ย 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 นี่ฮะ ขอบใจที่ยืมนะไอ้ควาย ฮ่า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  เช็คไป น่ารักนะ ฮ่าฮ่า
ได้เลย
จัดการมันซะ แกไม่สามารถรับพลังนี้ได้ ใครบอกว่ารับไม่ได้ล่ะ ตายซะ
ไอ้แกนะแก
กระจอกสิ้นดีนี่หว่า เออ เกิดอะไรขึ้น ควบคุมอะไรไม่ได้เลย จัดการมันสิ โอ้ย โอ้ย ฮ่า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  เฮ้ย ชนะแล้ว โอ้ย นี่ นี่ เฮ้ย ดีนะหลบได้ โอ้ย ชัด ชัด
ฮ่าฮ่าฮ่า ตายซะ
เฮ้ย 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 ดีนะที่มาช่วยกัน ดีนะที่มาช่วยทันอะ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีนะที่ฉันมาทันน่ะ ไม่งั้น โอ้โห โอ้ โอ้ย ไปกันเถอะ โอ้ย หงุดหงิดเว้ย
แต่ทำไมเป็นฉันล่ะ
ฉันจะฆ่าแกอีก
เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย แกละแกที่ไม่ได้เลย บัดเลย เฮ้ย จะไปไหน โอ้ เออ นี่เลย นี่ เอาออกเลย ได้แขนใหม่แล้ว เพื่อคิริโตะ ว้า นี่คือแขนของแฮตโตทอยเล็ต พวกเราต้องไปเอามาแล้วครับฟู ฉันจะเอามันไป
มันคืออะไรกัน เหรอ อะไรน่ะ โอ้ย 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 ร้อน ร้อน
นายยังไม่ตายงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันยังไม่ตายหรอก ไอ้ฉันระบบขัดข้องนิดหน่อย